สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับเราร้าน Two Wheel Tourist วันนี้ทางร้านได้มีรถรุ่น BMW R หนึ่งพันสามร้อย GS นะครับผมมาทำการติดตั้งสปอตไลท์ทางด้านของสปอตไลท์จะเป็นสปอตไลท์รุ่นใหม่ของ DENALI ได้แก่ DENALI D เจ็ด Pro นั่นเอง ทางด้านของ DENALI D เจ็ด Pro นะครับ จะมีสาม pattern ให้เลือกเล่นได้แก่ pattern แรก Sport Beam เป็นแสงพุ่งไกล pattern ที่สอง Flush Beam เป็นแสงออกข้าง และ pattern สุดท้าย Hybrid Beam เป็นการเปิดประสานระหว่าง Sport Beam และ Flush Beam นั่นเองนะครับ นอกจากติดตั้งสปอตไลท์แล้วยังมีอย่างอื่น เช่น แตรจะเป็นแตรเปีย Slender สี่ร้อย ห้าร้อย เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ต่อมาด้วยชุดควบคุมแคน Smart R หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองนะครับ และสุดท้าย DENALI บี หก ไฟเบรกท้ายนั่นเอง หากลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามตัวสินค้าเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เครดิตท้ายคลิปได้เลยครับ คิดถึงไฟ คิดถึงเปีย คิดถึง Two Wheel Tourist นะครับผม